สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเก็บมะยมกัน
เก็บมะยมไหนต้นมะยมอยู่ไหนคะ ทางนั้น โอ้อยู่ไกลมากเลยนะอายุจะเดินถึงไหมนะ ไปไปเลยไปเลยไปเก็บมะยมกัน
แดดร้อน
แดดร้อนสิตอนนี้มันสายแล้วเอ้าทำไมเป็นหมวกตะกร้าเป็นหมวกดีจังเลย
อันมันอยู่สูงมาก แต่ไม่มี
ถึงแล้วนะ ถึงแล้วใช่ไหมคะ
แค่ แต่อันนี้คือต้นอ่ะ
ไหนอ่ะ โอ้ปีนี้มะยมไม่ดกเลย
อืม
ปีนี้ไม่ดกเลยมะยมอ่ะ
ใช่
ไหนมันมีลูกไหมโอ้มีลูกเนยอายุเนี่ย
เก็บให้หน่อย
แล้วก็มีตรงโน้นอ่ะ มีตรงนี้
ต้องปีนขึ้นไป
ปีนขึ้นไม่ได้เหรอมันจะหักกิ่งมะยมอ่ะ
เก็บให้หน่อย
อ่ะอายุ ถือโทรศัพท์ไว้
ให้พ่อเก็บ จะชิมให้ดูสดๆด้วย
ไม่ค่อยมีเลยอ่ะ
พ่อใส่ตะกร้า
นี่ไงดูสิ
อยากชิม จะชิมให้ดูนะคะ อันเนี้ย
<laughs> ฟันอายุหล่นหมดแล้วนะฟันน้ำนมอ่ะ ออกสามซี่แล้วเปรี้ยวไหมคะ อายุชอบกินเปรี้ยวนะอายุกินเปรี้ยวได้ไม่
ทุกคนคะ
นี่เลย อันนั้นมันเห็ดเห็ด เห็ดกินไม่ได้อ่ะเห็ดเบื่อ มะยมเรามีแค่นี้เองอ่ะอายุ หมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวปีรอปีหน้า ปีหน้าถ้ามันมีมะยมดกๆอายุจะมารีวิวให้เพื่อนดูใช่ไหมคะ ไหนได้เยอะไหมเมื่อกี้น่ะ โอ้แค่นี้ก็กินเยอะละ อร่อยไหม
จะพามา ดูต้นแก้วมังกร
แก้วมังกรไหน โอ้
อันนี้ จะสุก
ตรงนี้เหรอ มีมดด้วยนะต้องรอให้มันสุกมันสุกมันจะเป็นสีอะไรคะ
ชมพู
เป็นสีชมพูแล้วอร่อยไหม อร่อย นะบ๊ายบายอายุบอกเพื่อนๆกดติดตาม
บ๊ายบาย
กดติดตามช่องอายุด้วยนะให้เป็นกำลังใจให้อายุนะคะ
บ๊ายบาย